พระรามเก้า นี่สะพานนี้ไม่รู้เขาสร้างไปไหนเนาะ ไอ้บวยก็ไม่ได้รู้ รู้แต่ว่าเขาสร้างสะพานเหมือนภูเขา มันภูเขาดูยาวเป็นเลขอะไรเนี่ยข้างเห็นนะ ดูเคยถ่าย อะไรเลยเนี่ย เขาเรียกอะ เป็นก้อนก้อนดำๆ ไอ้บวยก็เห็นว่ามันน่าดูน่าชม น่าถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ
เครื่องปรุงแล้วนะเยอะเลยนะ
ดูนะ
สายเคเบิล
สาวอะไรนะ
สายเคเบิล
สาวเปิ้ลๆ <laughs> พูดไม่เป็น ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ <coughs> บางคนก็อยู่ใกล้บางคนก็อยู่ไกล ติดระเบิดเลยติดระเบิดระเบ้อเลยทางนกเขาพูดไม่ได้ คนพูดได้นะ อยู่ในตึก สูงใหญ่สูงโตเติบโต <coughs> สร้างตึกสร้างสะพาน ก็ใหญ่โตมโหฬารมากเลยเนาะ วิถีของคน ไปขึ้นสะพานพระรามเก้าแล้วนะจ๊ะ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ทุกคน นะ
สายเคเบิล
สาวอะไรนะ
สายเคเบิล
สาวเปิ้ลๆ <laughs> พูดไม่เป็น ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ หรือสะพานให้ดูแดดส่อง ดูสักหน่อย นกเขาพูดไม่ได้ คนพูดได้นะ อยู่ในตึก สูงใหญ่สูงโต แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ จบแล้ว สิ้นสุด ไปให้ดูก้อนเมฆกัน
ไปทางนู้นไม่เชื่อผม
ที่ตึกโน้นเขาสร้างกัน
รถคันนั้นก็คือ
เยอะแยะ สร้างตึกสูง ไม่ให้เห็น ให้เห็นแต่ บรรยากาศ ดูเสาที่เขาทำจะสร้าง พูดจาอันไหนไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ AI อย่าถือสายายบวยด้วยจ้า คนบ้านๆในเมืองหลวงกำลังสร้าง ดูไปไหนให้เราสะดวกสบายได้หากินเหมือนนกบินออกจากรังเลยเนาะ คนเนี่ย คนก็เหมือนกับนก บินออกจากรังกัน พอตอนเย็นก็เข้าบ้านคนเมืองกับคน ต่างจังหวัดก็รถติดหน่อยรถติดต่างจังหวัดก็ดีหน่อยรถไม่ติด ในเมืองขนาด6 โมงจะ7 โมงยังไม่7 โมง พระอาทิตย์ยังแดดจ้าขนาดนี้เลยเนาะ รถติดมากๆเลยพากันออกทำมา อะไรเลยเนี่ย เขาเรียกอะ เป็นก้อนก้อนดำๆเพื่อนๆ จ้ะ พระรามเก้าสวยๆพูดจากันอย่างนี้แหละจ้าดู
ไปไหนวะ
<coughs> เสาสะพานนะจ้าเพื่อนๆ เสาสะพาน
นั่งไปแล้ว
พิถี บ้าน ของยายป่วยก็พูดแบบนี้แหละจ้ะ
นะตัวนึงเว้ยทะลุมาผ่านนี้แล้วแม่ง
พูดจา
นั่นนะ
กันเยอะ นี่เป็นทำแบบนี้นะถ้าคนต่างจังหวัดไม่เคยเห็น ก็ดูเอาไว้นะจ๊ะแต่เขาก็ทำได้ดีมากเลยนะไปขึ้นสะพานพระรามเก้าแล้วนะจ๊ะ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ทุกคน <coughs> มาให้ดูเด้อเพื่อน
เตะทางด่วนนะมาติด
ๆมันติดทางด่วนอยู่เลยยายบวย ไปไม่ถึงสักทีเลยเนี่ย ทำไมถ่ายเติบตัว <coughs> พระรามเก้า นี่สะพานนี้ไม่รู้เขาสร้างไปไหนเนาะ ยายบวยก็ไม่ได้รู้แต่ว่าเขาสร้างสะพานพระรามเก้า นี่สะพานนี้ไม่รู้เขาสร้างไปไหนเนาะ ยายบวยก็ไม่ได้รู้แต่ว่าเขาสร้างสะพาน <coughs> หากินเหมือนนกบินออกจากรังเลยเนาะ คนเนี่ย คนก็เหมือนกับนก บินออกจากรังกัน พอตอนเย็นก็เข้าบ้าน <coughs> ไป ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ยาวสักหน่อยนะจ้าคลิปนี้ พอดีได้ถ่ายขึ้นสะพานพระรามเก้าก็เลยได้ถ่าย ไม่ให้เห็น ให้เห็นแต่ บรรยากาศ ดูเสาที่เขาทำจะสร้าง ยายป่วยก็เห็นว่ามันน่าดูน่าชม น่าถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ
เครื่องปรุงแล้วนะเยอะเลยนะ
ดู การก่อสร้างของคน สะพาน ที่ในเมืองที่กรุงเทพเนาะ สร้างบรรยากาศดู ก้อนเมฆนะจ๊ะ ไม่ได้ให้ดูรถนะจ๊ะ
บอกว่าเยอะเลยแต่
สวยๆงามๆ พูดจาอันไหนไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ AI อย่าถือสายายบวยด้วยจ้า คนบ้านๆ การก่อสร้างของคน สะพาน ที่ในเมืองที่กรุงเทพเนาะ สร้างหากินเหมือนนกบินออกจากรังเลยเนาะ คนเนี่ย คนก็เหมือนกับนก บินออกจากรังกัน พอตอนเย็นก็เข้าบ้าน เสาสะพาน ใหญ่ๆโตๆเนาะ ในเมืองหลวงกำลังสร้าง ดูไปไหนให้เราสะดวกสบายได้ดูก้อนเมฆ ระหว่างการเดินทาง กับนครนายกของยายบวยนะจ๊ะ ดูเมฆเป็นเหมือน ยายบวยว่า ไม่แตกต่าง แต่สร้างตึก สร้างสะพาน ก็ใหญ่โตมโหฬารมากเลยเนาะ วิถีของคน ปรับปรุงอีก ทำซับซ้อนกันหลายหลายทาง ยายบวยว่า ไม่แตกต่าง แต่หลวงนี่โหกว่าจะถึงที่ทำมาหากินเนาะ <coughs> ไม่ให้เห็น ให้เห็นแต่ บรรยากาศ ดูเสาที่เขาทำจะสร้าง พิธี บ้าน ของยายบวยก็พูดแบบนี้แหละจ้ะ
นะตัวนึงเว้ยทะลุมาผ่านเน็ตเอาแม่ง
พูดจ้ะ
นั่นเลย
ในเมืองหลวงกำลังสร้าง ดูไปไหนให้เราสะดวกสบายได้ ก้อนเมฆ สะพานนี่อันสลิงยึดเสาสะพานบรรยากาศดู ก้อนเมฆนะจ๊ะ ไม่ได้ให้ดูรถนะจ๊ะ
โอ้ยเยอะเลย
สวยๆงามๆ เสาสะพาน ใหญ่ๆโตๆเนาะ นกเขาพูดไม่ได้ คนพูดได้นะ อยู่ในตึก สูงใหญ่สูงโต <coughs> บางคนก็อยู่ใกล้บางคนก็อยู่ไกล ติดระเบิดเลยติดระเบิดระเบ้อเลยทางนะ
สายเคเบิล
สาวอะไรนะ
สายเคเบิล
สาวเป็นเปิ้ล <laughs> พูดไม่เป็น ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ ใหญ่ ยาวๆสักหน่อยนะจ้าเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ายาวไปถึงไหน ไม่มีข้อมูลที่ว่า เขาจะสร้างไปไหนเนาะ ดูนี่นะ การก่อสร้างของคน สะพาน ที่ในเมืองที่กรุงเทพเนาะ สร้าง หรือสะพาน ให้ดูแดดส่อง ดูสักหน่อย หลวงนี่โหกว่าจะถึงที่ทำมาหากินเนาะ การก่อสร้างของคน สะพาน ที่